การหลุดพ้นจากความทุกข์ในการปฏิบัติ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้านี้มีอยู่4ระดับด้วยกัน หลุดพ้นจากความทุกข์ระดับแรกก็เรียกว่าพระโสดาบัน หลุดพ้นระดับที่สองก็เรียกว่าพระสกิทาคามี หลุดพ้นระดับที่สามก็เรียกว่าพระอนาคามี หลุดพ้นระดับที่สี่คือหลุดพ้นอย่างเต็มร้อย ก็คือพระอรหันต์ พระโสดาบันยังติดอยู่อีก7ชาติ พระสกิทาคามีขั้นที่สองติดอยู่อีกชาติหนึ่ง พระอนาคามีนี้ ไปติดอยู่ที่รูปภพกับอรูปภพ ผู้ที่จะไปสู่รูปภพอรูปภพได้ ต้องเป็นผู้ที่สามารถเข้าฌานได้ นั่งสมาธิเข้าฌาน ฌานก็มีสองระดับรูปฌานกับอรูปฌาน ทำไมถึงมีสองระดับก็มีความสุขมีความละเอียดไม่เท่ากันนั่นเอง มีความสงบไม่เท่ากัน ความสงบของรูปฌานนี้สู้ความสงบของอรูปฌานไม่ได้ ความสุขของรูปฌานก็สู้ความสุขของอรูปฌานไม่ได้ ผู้ที่จะ เข้าสู่รูปฌานก็ต้องมีสติกำลังที่จะทำให้จิตสงบได้ เป็นอุเบกขาได้ ถ้าอยากจะให้สงบมากกว่านั้นก็ต้องมีสติที่มีกำลังมากกว่านั้นอีก ถึงจะเข้าสู่รูปอรูปภพได้ รูปภพกับอรูปภพก็เหมือนกามภพ เป็นภพที่ต้องเสื่อม กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ เพราะ สติที่ส่งให้จิตไปสู่รูปภพก็จะเสื่อมหมดกำลังลง เหมือนน้ำมันรถ ที่เติมแล้วพอขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หมดถัง สติที่ส่งให้จิตไปเกิดในรูปภพอรูปภพ เมื่อหมดอ่อนกำลังลงจิตก็จะตกลงมา จากรูปภพอรูปภพก็ลงมาสู่รูปภพ จากรูปภพก็ลงมาสู่กามภพ มาสู่ภพของเทวดา จากภพของเทวดาก็ลงมาสู่ภพของมนุษย์ ทำไมยังต้องกลับมา ก็เพราะว่ายังไม่ได้กำจัดตัวที่ทำให้กลับมาเกิดนั่นเอง ตัวที่กลับมาเกิดก็คือกิเลสตัณหา มีพระอรหันต์คือพระพุทธเจ้ากับพระอรหันตสาวกเท่านั้น ที่ไม่กลับมาเกิด เพราะท่านกำจัดกิเลสตัณหาได้หมด พระอริยบุคคลอีก3ขั้นยังกำจัดกิเลสตัณหาไม่ได้หมด 100% พระโสดาบัน กำจัดได้เพียง 25% ก็เลยยังต้องกลับมาเกิดอีก อย่างน้อยก็7อย่างมากก็7ชาติ พระสกิทาคามีก็กำจัดกิเลสตัณหาได้ 50% ก็กลับมาเกิด ในกามภพอีกหนึ่งชาติ พระอนาคามีกำจัดกิเลสตัณหาได้ 75% ก็กลับมาเกิดในรูปภพกับอรูปภพ พระอรหันต์นี่กำจัดกิเลสได้หมด ที่เราเรียกว่าผู้สิ้นกิเลส ก็คือพระอรหันต์เท่านั้น พระอริยบุคคล ยังไม่อีกสามขั้นยังไม่ถือว่าสิ้นกิเลสหมด สิ้นกิเลสเพียงบางส่วน ก็ยังติดอยู่ในไตรภพอยู่ พระโสดาบันกับพระ สกิทาคามียังติดอยู่ในกามภพ พระ อนาคามียังติดอยู่ในรูปภพกับอรูปภพอยู่ มีพระอรหันต์เท่านั้นที่ไม่ติดอยู่ในไตรภพ ไม่ติดในกามภพไม่ติดในรูปภพไม่ติดในอรูปภพ เราก็เรียกจิตของท่านว่านิพพานอยู่ที่นิพพาน จิตนิพพานคือที่ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิด นี่ก็ คือ เรื่องของจิตของพวกเรา ที่จะพัฒนาขึ้นไปตามลำดับ